สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้เต๋าก็จะมาแชร์รองเท้าแตะสำหรับใส่ไปเที่ยวเนี่ยให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอ้โหนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรองเท้าแตะของเราต้องบอกว่าสายเที่ยวใส่เที่ยวได้แบบสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ที่เต๋าจะเอามาแนะนำกับทุกๆคนนั่นเองครับก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคนรองเท้าแตะของเดอบูนั่นเองนะครับต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทันสมัยมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเหมาะมากๆสำหรับสายเที่ยวนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับทุกคนสายของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ถึง3ระดับด้วยกันแรกก็คือบริเวณส้นนะครับนี่เลยนะฮะนี่นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าปรับได้เยอะมากนี่ครับจุดที่2ก็คือตรงนี้นะครับเราสามารถปรับหลังเท้าเราได้นะครับว่ายังไงอยากได้แบบหลวมๆพอดีไหมหรือว่าแน่นๆนะฮะเหมาะมากนี่ครับจุดที่3ของเราด้านหน้าครับสามารถปรับได้แบบโอ้โหเรียกว่า180องศาเลยทีเดียวสำหรับรองเท้าคู่นี้และใครนะครับที่กลัวว่าหน้าฝนเนี่ยจะใส่ออกไปแล้วเนี่ยเวลาเปียกแล้วจะเปื่อยไหมจะพังไหมนะครับต้องบอกว่าคู่นี้อย่างที่บอกไปว่าเขาเย็บบริเวณรอบๆนี้เลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเลิกกังวลได้เลยครับเกี่ยวกับการโดนน้ำโดนอะไรแล้วแต่นะครับเพราะรองเท้าคู่นี้สามารถลุยได้จริงๆนะครับและที่สำคัญไม่บอกไม่ได้นะครับสำหรับพื้นของรองเท้านี้นะครับนอกจากจะนุ่มเบาเท้าอะไรแล้วนะครับยังมีปุ่มนวดเรียกว่าโอ้โหได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งความผ่อนคลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญใส่สบายด้วยครับพูดมาขนาดนี้แล้วนะฮะหลายคนก็อาจจะอยากรู้นะครับว่าราคา645 บาทเท่านั้นและใครนะครับที่สนใจเนี่ยต้องบอกว่าเขามีจำหน่ายทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Shopee Lazada นะครับและที่สำคัญต้องบอกว่าแอบกระซิบเลยนะครับแอดมินเนี่ยบริการดีมากๆนะครับตอบแบบโอ้โหดีมากนะครับและไม่ต้องกลัวกังวลเลยนะครับว่าจะโดนเหวี่ยงโดนวีนเพราะฉะนั้นรีบไปเป็นเจ้าของกันนะครับ